การหยุดเวลา ความฝันอีกอย่างหนึ่งของมนุษย์นะครับ ก็คือความสามารถในการหยุดเวลา ความจริงแล้วทุกวันนี้มนุษย์เราก็มีเครื่องมือชะลอเวลากันอยู่มากมาย อาทิเช่นนะครับ ตู้เย็น เนื้อที่แช่แข็งนะครับ สามารถที่จะมีอายุยืนยาวได้กว่าเนื้อที่อยู่นอกตู้เย็นเป็นสิบสิบเท่านะครับ แต่เครื่องหยุดเวลายังสร้างไม่ได้ ตามทฤษฎีเทอร์โมไดนามิก ถ้าสามารถลดอุณหภูมิลงไปถึง ลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส เวลาจะหยุดโดยอัตโนมัติ แต่ทุกวันนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่สามารถที่จะทำอุณหภูมิให้ต่ำลงได้ขนาดนั้นครับ การหยุดเวลาโดยการวิ่งให้เท่ากับความเร็วแสง มันก็เป็นไปไม่ได้ครับ อีกทางหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถไปได้เท่ากับความเร็วแสง นั่นคือการฝึกเจริญสติให้ไวเท่ากับแสงครับ แล้วเราจะเข้าใจปรากฏการณ์นี้ แต่สตินะครับที่จะสามารถอย่างรู้ความลับของแสงได้ อย่างน้อยๆก็ต้องจับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในระดับ หนึ่งส่วนสามแสนวินาทีให้ได้ ก็คือช่วงเวลาที่แสงเคลื่อนที่ได้ใน หนึ่งร้อย เมตรนั่นแหละครับ ซึ่งการที่จะฝึกสติให้ไวระดับนั้นได้ครับ มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าในคนปกติทั่วไปแล้ว ความไวในการจับการเกิดการดับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งใน หนึ่งร้อย วินาทีเท่านั้น แต่ความคิดของคนเราไวเท่ากับแสง ดังนั้นนะครับ พระพุทธองค์จึงทรงให้ฝึกสติการจับความคิด หรือที่เรียกว่าจิตตานุปัสสนากรรมฐาน คิดหนอ คิดหนอ พองหนอ พองหนอ ภาวนาพุทโธ พุทโธ เมื่อฝึกบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้สติเราไวขึ้นเรื่อยๆครับ จะเห็นปรากฏการณ์ทางกายภาพที่แปลออกมา เช่น เห็นแสงเทียนที่ลุกโชติช่วงสว่างไสว มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นับหมื่นครั้งต่อนาทีเลยครับ ซึ่งในสมัยพุทธกาลเอง พระสารีบุตรก็เคยไปยืนท่ามกลางสายฝนนะที่กำลังตกโปรยปลายลงมา แล้วหลังจากนั้นก็กำหนดสติเพื่อดูหยดน้ำที่กำลังตกลงมาเป็นสายฝนนะครับ กำหนดดูอยู่ซ้ำๆย้ำๆจนเกิดปรากฏการณ์น้ำฝนที่ตกลงมากำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ไหลลงมาเป็นสายทีละหยดทีละหยด ให้นึกภาพว่าเป็นสายน้ำฝนแบบ slow motion ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่งดงามเหนือคำบรรยายครับ ถ้าเราสามารถสร้างแสงที่มีความเร็วต่ำๆได้ เวลาในบริเวณนั้นครับ จะเดินช้าลงจนถึงเกือบขั้นที่จะหยุดเลย นักวิทยาศาสตร์นะครับ สามารถทำให้แสงมีความเร็วเพียง สิบเจ็ด เมตรต่อวินาทีได้แล้วครับ ซึ่งความเร็วขนาดนั้นเวลาแทบจะหยุดเดินเลยครับ คงจะเป็นเรื่องน่าพิศวงมากๆนะครับ ถ้ามีไฟฉายสักอันหนึ่งที่เวลาฉายไฟไปที่ใครแล้วทำให้คนนั้นหยุดนิ่งราวกับเป็นหุ่นครับ แต่ในความเป็นจริงนั้นมันก็คงทำไม่ได้ครับ เพราะว่าความเร็วแสงต่ำขนาดนั้น เกิดขึ้นจากการทดลองในการฉายเข้าไปในอะตอมของโซเดียมครับ ซึ่งอยู่ในสถานะพิเศษและเย็นตัวแบบยิ่งยวดครับที่ลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสครับ นั่นแหละครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ช่วงท้ายของชีวิตอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้หยุดคิดในเรื่องของแสง มิติและเวลาไปครับ แต่เขาไปทุ่มเทให้กับการหาความลับของแรงโน้มถ่วง ซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ อาจเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าไม่มีทางที่จะเอาชนะแสงได้แล้ว จึงไปหาวิธีเอาชนะแรงโน้มถ่วงแทน ในจดหมายฉบับหนึ่งที่เขาเขียนถึงเพื่อนนักฟิสิกส์นะฮะที่มีชื่อว่าซอมเมอร์เฟล มีข้อความหนึ่งที่แสดงถึงความท้อแท้นะครับว่า ปัญหาเรื่องแรงโน้มถ่วงยุ่งยากและซับซ้อนมาก ตลอดชั่วชีวิตที่ผ่านมา ผมไม่เคยต้องใช้ความพยายามที่มากเท่านี้มาก่อน เมื่อเทียบกับปัญหานี้แล้ว ทฤษฎีสัมพัทธภาพกลายเป็นของเด็กเล่นไปเลย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะครับก็เคยบอกไว้ว่าการรวมแรงโน้มถ่วงเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่ไอน์สไตน์เองก็ยังยืนยันว่าไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร แต่ในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า โลกจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังคิดค้นอยู่มีความสำคัญแค่ไหน มนุษย์ในอีกหลายพันปีข้างหน้าก็จะชื่นชมไอน์สไตน์เหมือนกับที่ทุกวันนี้เราชื่นชมอาร์คิมิดีส ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าในอนาคตข้างหน้านั้น การเหาะเหินเดินอากาศ การหายตัวบ้าง อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ครับ เครื่องบินและรถยนต์อาจจะกลายเป็นของล้าสมัยไปก็ได้ และเช่นเดียวกันครับที่ครั้งหนึ่งที่เลโอนาร์โด ดาวินชี เชื่อว่ามนุษย์จะบินได้ครับ เขาได้ทำการวาดภาพเฮลิคอปเตอร์ ไว้แล้วว่าเป็นยานบินในอนาคตของมนุษย์ ซึ่งกว่านักวิทยาศาสตร์จะสร้างขึ้นมาได้ตามนั้น ก็หลังจากที่ดาวินชีเสียชีวิตไปแล้ว สี่ร้อย ปีนั่นเองครับ